สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง ขอนำเสนอเป็นพระผงนะฮะ เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงปู่มี วัดมารวิชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลที่นำเสนอในคลิปนี้ครับ ส่วนตรงกลางนั้นเป็นลักษณะที่ตอนวัตถุมงคลบรรจุอยู่ในกล่องครับ เราไปดูรายละเอียดของวัตถุมงคลชิ้นนี้กันครับ ด้านหน้าของวัตถุมงคลนะครับเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นลักษณะของหลังแบบนะเรียกว่าหลังแบบ โดยมีการฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ แล้วใน แบบนั้นนะฮะมีเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ วัดมารวิชัยนะครับอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สำหรับ ในด้านหน้ากล่องนะฮะมีระบุรายละเอียดว่าอายุเก้า แปดสิบหกปีนะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของพระปิดตาหลังแบบหลวงปู่มี โดยที่มาของข้อมูลนะครับจากหนังสือหนึ่งร้อยวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลของจริงกันครับ นี่คือวัตถุมงคลที่กำลังนำเสนออยู่เนี่ยนะครับ อยู่ในกล่องนะฮะขออนุญาตเปิดกล่องให้ท่านได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร เนื้อสีขาวครับ นะครับนี่คือพระปิดตานะครับ เนื้อสีขาว ด้านข้างวัตถุมงคล ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะของแบบคือลึกลงไปในเนื้อวัตถุมงคล แล้วก็มีรายละเอียดดังที่นำเสนอไปครับ ครับนี่คือพระปิดตาหลังแบบหลวงปู่มี วัดมารวิชัยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ